อุ้ย อ๋อโทษครับเป็นไรไหม ขโมยไปขับเฉยเลย
ฮัลโหลฮัลโหลอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว ไอ้
ครับ
ไปส่งข่อยไปส่งข่อยอยู่ไอ้นี่ ไอ้พารถได้อยู่บ่
ได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะซ่อมรถแป๊บครับ
โอเคเอารถเป็นหยังนี่
ลงรถก่อนนะ
อันรถรุ่นหยังนี่ไอ้
ฮะ
รถหยังนี่จักบาทนี่ไอ้
26,000เองมั้งจำไม่ได้แล้ว
โอ้ยแพงแท้รถข่อยแฟกกิโอไหมตัวแรงไหม
อ่าแล้วรถเป็นไรครับ
อันรถจักรผู้ใดลักไปมันนี่หายเลย
<laughs> มาขึ้นมา
ข่อยไปเบิก อ่ามีรถขับเลย
กอดดีๆนะ
อ่าอย่าเนี่ย เจ้าขับแข็งกันมาเนี่ย ข่อยงานตำเสาไฟตายเบิดอยู่หรอก
ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
เจ้าอย่าพาข่อยตายดิบ่มีเงินนี่
ได้ได้ ไว้ใจได้เลย
ถ้าเราขาว ข่อยยังติดเขาอยู่เลยนี่ โอ้ยซีแซกนำเว้ยสุดยอดว่ะ
เสียวไหมเสียวไหม
แต่ยกล้อดู โอ้
ถึงแล้ว
thank you ไอ้ขอบใจหลายๆโอเคโอเค
เจอกันครับ
ใครมันขโมยไปเนี่ย
งงเลยมันคนถอดเสื้อใส่หน้ากาก
อ๋อคนที่มาชูนิ้วกลางใส่เราเมื่อกี้
จอดรถปุ๊บขึ้นแล้วก็ขับไปเลยอะ
เขาขโมยที่ไหน
หน้าห้องน้ำกลาดกลาง
คนเมื่อกี้แหละที่มาชูนิ้วกลางใส่เรา
ครับ
แล้วมันจะลงรถเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
พี่รู้วิธีการจีหิน <laughs> จีเหล็กไหมครับ
อ๋อจีเหล็กเหรอไม่รู้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะซื้อที่จีเหล็กยังครับทำเหมือนหอยเลยนะไปจีแล้วก็ไปจุด
ครับผม
process ครับ
มันอยู่ตรงไหนอะครับ
ลองเข้า map ดูอะครับครับมันจะเป็นสัญลักษณ์รูปรถสีฟ้าๆที่จีเหล็กอ่ะ
อ๋อที่แปรรูปเศษเหล็กใช่ไหมครับ
อันนั้นคือพอเราจีเสร็จครับแล้วไปแต่ว่าเลื่อนไปด้านบนๆหน่อยครับมันจะมีอีกอันหนึ่ง
ที่จีเศษเหล็กใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
เอ๊ะเราไปเอารถคืนมาแล้ว
อ่าได้แล้วเหรอจากตัวเลยปะ
ได้แล้ว ไม่เราเอาคืนที่พาว
อ๋อ
ไม่นะ ไม่นะ
อ่า
ไม่ไปด้วยไปด้วยเอ้ยเดี๋ยวก่อนไปด้วยไปด้วย เอฟมอไซค์อยู่ไหนเดี๋ยวเราไปซ่อมให้ เอฟเมื่อกี้เอฟขับแบบว่า ไปเปิดขวา
หายแล้ว
อะไรหาย
ไม่ใช่รถหายนะรักษาตัวหายแล้ว อยู่ไหนแล้วอ่ะ
ถึงแล้ว
เพิ่งได้7เอง
โอเค เอ้ยอยากลองเอามอไซค์มาชนอ่ะ
อะเดี๋ยวอะเดี๋ยว โอ้ อ้าว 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 <laughs> หมอ เออ
แล้ว เอฟยาเอฟยา
โอ้ยโทษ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 
เมื่อกี้คุยกับคุณหมอมาแล้วคือ เราขอซื้อ <laughs> เมนเดตเอาอะไรเนี่ย
ซื้อไม่เดททำไมนะ
คุณหมอให้ฟรี
เผื่อเป็นอีก
อุ้ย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  เอ้ยเฮ้ย
อุ้ยโทษครับโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ต่อยกันมั่วเลย เฮ้ย มันคืออะไรอะ เห็นปะไซเบอร์เห็นปะเนี่ยตรงต้นไม้ข้างหน้านี่เลย
อืมไม่เห็นอ่ะ
ตอนแรกมันอยู่ไกลแล้วมันก็ค่อยๆเข้าใกล้มาเรื่อยๆเดี๋ยวลองไปดูก่อน
เฮ้ยมีเสียงแมวด้วยอ่ะ
นี่ไงแมวยืนอยู่ข้างๆเรา
เฮ้ย
โอ้ย แมวกัดตาย
เอฟ
<laughs>
อ้า